Well, let the geek in the pink take a stab at it. If you like the way I'm thinking, baby, wink at it. I may be skinny at times, but I'm fat full of rhymes. Pass me the mic and I'm gonna grab at it. Well, isn't it delicious, crazy way that I'm kissing this baby? Listen to this, don't wanna miss it while it's hitting. Sometimes you gotta fit in.
ผมชื่อพสุพงษ์ ลีนุตพงษ์นะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็น dealer Volkswagen อยู่ที่ถนนรามอินทรา ครับ วันนี้ก็พามา ที่บริษัทนะฮะ แต่ว่าชั้นนี้ไม่ใช่ Volkswagen เป็นชั้นส่วนตัวที่เพิ่งสร้างขึ้นนะฮะ ในนี้ก็จะมีรถอย่างที่เห็น นะฮะ ก็เป็นรถของลูกค้าและรถส่วนตัวด้วยนะครับ ชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่เพิ่งเปิดใหม่นะฮะ ก็เป็นสินค้าใหม่ที่ทางผมนำมาจำหน่ายให้ลูกค้าซึ่งส่วนตัวเนี่ยใช้มานานแล้ว ประมาณสัก 6-7 ปี ปัจจุบันนี้สินค้าได้มาตรฐานค่อนข้างดี เราก็เลยนำมาจำหน่าย เมื่อสมัยก่อนเนี่ยยังไม่ได้คุณภาพเท่าไหร่ นะฮะ ก็ทางนี้ก็เป็นรถ ที่เห็นตามนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับไม่มีอะไร เพราะมันจริงๆก็คือไม่ควรจะมองเห็นว่ามีอะไร มันคือฟิล์มใส นะครับ ซึ่งฟิล์มใสตัวนี้ติดตัวถังเนี่ยเพื่อให้ ผู้ที่ใช้รถสปอร์ตราคาสูงเนี่ยขับด้วยความสบายใจไม่ไปโดน เศษหินทำให้สีกระเทาะนะฮะรวมทั้งถึงกระจก หน้าที่จะมีโอกาสแตกได้นะฮะ
Well, I could be the one to take her home. Maybe we could rock the night alone. If we never get down, it
ครับคันนี้ก็เป็นรถที่ผมสะสมนะครับ เป็นคันแรกตั้งแต่ปี 2007 2008 ประมาณนี้นะครับ เป็น รถที่นำเข้ามาจากอเมริกานะครับคันนี้ ยี่ห้อ Porsche แต่ว่ามาจากอเมริกา นะครับ ก็คันนี้ก็ ถือว่าเก็บตังค์มาทั้งชีวิตซื้อคันนี้เป็นคันแรกนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีหลาย ๆ คันก็มาถูกใจคันนี้นะครับ ก็มีความฝันอยากจะได้มานาน ครับ คันนี้ก็เป็นรถรุ่นพิเศษของ Porsche นะฮะเรียกว่ารุ่น Carrera GT นะครับ ซึ่งในโลกน่าจะมีอยู่สัก 1,250 คัน ครับ คันนี้ก็ เป็นรถที่เป็นเครื่องวางกลางนะฮะ เป็นรถ Porsche คันเดียวที่เป็นเครื่องวางกลาง แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ 10 สูบนะฮะ ปกติ Porsche นี่จะไม่มีเครื่องยนต์ 10 สูบครับ แต่คันนี้ข้อเสียคือเป็นพวงมาลัยซ้าย ซึ่งเขาไม่ทำพวงมาลัยขวา คันนี้ก็ตั้งแต่ได้มาก็วิ่งไปประมาณ 7,000 กว่ากิโลครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยสำหรับรถพวกนี้ แต่ว่ารถมันมีลักษณะที่เตี้ยมาก มันเวลาไปไหนต้อง ตัดสินใจดีๆนะครับ ถึงจะเอาออกไปได้ ครับ ก็ได้คันนี้มา ปัจจุบันน่าจะ 4-5 ปีได้แล้วครับ 4 ปีกว่า คือผมถ้าให้ผมก็ชอบหมดนะครับ บังเอิญคันนี้ชอบเป็นพิเศษตรงที่ว่า มันเหมือนกับว่า มันไม่ใช่จะต้องมีเงินซื้ออย่างเดียวมันเป็นโอกาสในชีวิตที่จะได้มานะฮะไม่ใช่ว่าเราจะซื้อมันก็มีเลย นะฮะจังหวะที่มันออกมาใหม่ๆเราก็ไม่มีสตังค์ซื้อพอมันออกมาสักพักหนึ่งพอเรามีสตังค์บางทีก็หาซื้อไม่มีเพราะว่าเขาผลิตแค่ปีเดียว ครับแล้วเขาก็เลิกผลิตไปครับ ก็คันนี้พิเศษก็คือ ตัวถังเป็นคาร์บอน Kevlar ทั้งคันนะครับ ซึ่งตัวถังคาร์บอน Kevlar เนี่ยจะให้ความแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักที่เบา ครับเดี๋ยวให้ดู อย่าง นี่เครื่องยนต์นะฮะอันนี้ ก็ดูเหมือนประติมากรรมชนิดหนึ่งนะครับคือเห็นแล้ว สวย ครับโช้คอัพเนี่ยก็เป็นลักษณะเหมือนกับรถแข่ง นะครับ อันนี้ฟิล์มนี่คือดึงให้นักข่าวดูเฉยๆว่าหลังจากใช้มา4 ปีแล้วเนี่ย สภาพของสีมันยัง เหมือนเดิม ครับแล้วก็ความแข็งนะเนี่ย เพราะว่าจะมีคนถามว่าติดฟิล์มแล้วเนี่ย สีจะหลุดหรือเปล่าก็จะให้ลูกค้ามาดึงเล่นตรงนี้ ครับ
Turn you out. We could be the talk across the town. Don't judge it by the color, confuse it for another. You might regret what you let slip away.
ครับก็ชอบรถสไตล์คล้ายๆแบบนี้ครับก็คือมันจะดูสวดทรงที่มันเรียบร้อยนะฮะไม่ฉูดฉาดจนเกินไป นะฮะแล้วก็ สำคัญคือ ถ้าจะเลือกได้ก็ อยากจะได้เป็นรถทำในเยอรมันมากกว่า มันตรงกับ character เรามากกว่าครับมันรู้สึก หนักแน่นครับ ก็สมัยก่อนก็เร็วนะครับแต่เดี๋ยวนี้พออายุมากขึ้นก็เริ่มวิ่งเร็วมากไม่ไหว
Toys out of the drawer then, 'cause I ain't coming home, I don't need that attention. See, I don't care what she might think about me. She'll get by without me if she wants.
ครับก็ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับก็ชอบรถมาตลอดนะฮะ มีความใฝ่ฝันอยากจะซื้อรถสปอร์ตนะฮะมาตั้งแต่เด็ก แต่คุณพ่อก็ ไม่เคยให้เพราะว่าลูกเยอะซื้อให้คนหนึ่งก็ต้องซื้อให้อีก10 คนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลย ไม่มีโอกาสในช่วงที่อายุน้อยนะครับ พอตอนหลังออกมาทำธุรกิจเองเราก็หาสตังค์เองได้ก็เราก็ซื้อ ใหญ่เลยครับ <laughs> ครับ
ก็เลยเป็น passion เป็น
ใช่ครับ
Take it from a geek like me, well, I can save you
ก็หลังจากติดฟิล์มตัวนี้แล้วผมก็ไม่ต้องดูแลอะไรมาก ก็เรียกช่างธรรมดาเช็ดนะฮะแล้วก็ จอดรถที่ไหนก็ไม่ค่อยกังวล การเคลือบสีก็ใช้แว็กซ์จากฟู้ดแลนด์ขวด100 บาทเคลือบสีไปไม่ต้องไปนั่งเน้นเรื่อง ราคาของที่เรามาใช้เพราะว่ามีฟิล์มตัวนี้ติดตั้งอยู่ ผ่านไป 4-5 ปีเห็นมันเก่าเราก็เปลี่ยน นะครับซึ่งทุกครั้งที่ดึงออกมาเนี่ยมันก็จะใหม่เหมือนเดิม ครับ
Care what you might think.
ประหยัดเรื่องการที่จะต้องขับรถไปเคลือบสีตลอดเวลา แล้วก็เรื่องริ้วรอยต่างๆเกิดมีคนไปกรีดรถเราเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินซ่อม นะฮะซ่อมแล้วก็ไม่เหมือนเดิม ครับอันนี้คือจุดสำคัญว่าซ่อมแล้วไม่เหมือนเดิมไม่ใช่ว่าเสียเงินซ่อมครับ
Know that I could be the one to turn you out. We could be the talk across the town. Don't judge it by the color, confuse it for another. You might regret what you
ก็ปัจจุบันนี้ก็ขับรถดีขึ้นนะครับคนไทยผมว่า นะฮะก็ดีกว่าเมื่อสมัยก่อนผมเด็กๆนะฮะแต่ก็อยากจะเตือนว่าขับรถ ถ้าเกิดว่าอยู่ ข้างล่างที่มีคนเดินเนี่ยก็ต้องระวัง คนให้มาก เป็นที่สุดนะครับถ้าวิ่งบนทางด่วนถ้าจะใช้ความเร็วบนทางด่วนก็ยังจะดีกว่าที่ใช้ข้างล่างเพราะว่าอย่างน้อยไม่มีคนเดินครับ
That I could be the one to turn you out. We could be the talk across the town. Don't judge it by the color, confuse it for another. You might regret what you let slip away like the geek in the pink. Well, I'm the geek in the pink, yo. Geek is the colorful ball. I'm the geek in the pink. So I'm the geek, yo. In the pink, yo. Ha ha. Geek is the colorful ball. I'm the geek in the pink.